ครับสวัสดีช่วงบ่ายทุกคนครับ
โอเคเออ โอเคน้องสวัสดีครับผมอันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะฮะที่เดี๋ยวเราจะมาดูที่สีพี่แข่งกับสีเหลืองกัน
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เดี๋ยวพี่ข้ามเลย
กลยุทธ์ในการ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับช่วงเช้าความรู้สึกขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
อ๋อนี่สีเขียวกับสีฟ้าแข่งกันก่อนและสีเขียวแม่งยังโหดอ่ะ
ความรู้สึกเป็น ไงบ้าง
โอ้ดูสาวๆดิน้อง
เละครับผม
สุดยอดเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่าเป็นตรงตามกลยุทธ์ที่เรากำหนดไว้ครับ
โอ้ยยิ้มยังสวยอ่ะเอ้ย ทำไมเราดูหน้าหม้ออย่างนี้เนี่ยไม่
ป้อมน้อยกันง่ายครับเราเน้นอย่างนี้กันอยู่แล้วครับ
โอเคไม่
นี่ผมไป
ครับ
สืบมานะครับคุณกี้นี่เล่นดีมากเลยนะครับปกติเนี่ย
อุ้ยเขินเลยครับขอบคุณมากนะครับ
อืม
ใช่ใช่ครับเห็นบอกว่า
ใช่
จริงๆ
ลูกทีม
เล่นป่าดีนะคนชิกกี้
ในทีมก็เล่นดี จริงๆในทีมก็เล่นดีครับผมแต่ว่าทีมตรงข้ามนี่ต้องยกให้โหดจริงๆครับทุกสีเลย
ใช่ในที่ ใช่ใช่ครับคือขนาดนี่ต้องยอมรับฝั่งตรงข้ามอะทีมระดับโปรก็ทีมสีเขียวก็
เฮ้ยเขาบอกว่ายกให้ใครนะ ROE เหรอโปรทีม ROE ใช่ไหม pro player BindyBig แป๊บนึงอยากได้ยินจัง
ใช่ครับเห็นบอกว่าลูกทีม
จริงๆในทีมก็เล่นดีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับช่วงเช้าความรู้สึกขอสัมภาษณ์นิดนึงครับความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เละครับผม
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่าเป็นตรงตามกลยุทธ์ที่เรากำหนด
เละ
ไม่
ไว้ครับ ป้อมน้อยกันง่ายครับเราเน้นอย่างนี้กันอยู่แล้วครับ
ตามกลยุทธ์ ตามกลยุทธ์เหรอ
นี่ผมไป
ครับ
สืบมานะครับคุณกี้นี่เล่นดีมากเลยนะครับปกติเนี่ย
โอ้ยนี่พี่มาอยู่ตรงนี้ แม่พี่อยู่ตรงนี้ก็ได้อะ
อุ้ยเขินเลยครับขอบคุณมากนะครับ
อยู่ตรงกลางทีมสีฟ้า
ใช่ใช่ครับเห็นบอกว่าลูกทีม
จริงๆในทีมก็เล่นดีจริงๆในทีมก็เล่นดีครับผมแต่ว่า
ใช่ในที่
พี่อยู่ตรงไหนได้บ้างอันนี้พี่อยู่นี่ได้ฮะ
ทีมตรงข้ามนี่ต้องยกให้โหดจริงๆครับทุกสีเลย
ใช่ใช่ครับคือขนาดนี่ต้องยอมรับฝั่งตรงข้ามอะทีมระดับโปรก็ทีมสีเขียวก็ระดับฟังไว้นะฮะทีมระดับโปรเขาให้การยอมรับนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงยังไงวันนี้ฝากอะไรถึงทีมสีเขียวนะครับคุณกี้ผมรอฟังเลยนะไม่ได้กดดันนะแต่ผมรอฟังอยู่ทุกคนผู้ชมหลายคนก็รอฟังอยู่ว่าคุณกี้จะมีมุกอะไรเด็ดๆมานะฮะ
อืม โอ้โห สุดยอดนะสุดยอดสุดยอด
ไม่ทันอ่ะแป๊บนึงนะครับ
แต่จริงๆเราไม่ใช่คนอย่างนั้นคือที่พี่ทำแบบนี้คือมันแบบคอนเทนต์ครับน้องคอนเทนต์คอนเทนต์ทั้งนั้นจริงๆแล้วพี่แบบ
ก็ อยากตีป้อมนักใช่ไหมมาตีป้อมห้องเราไหมครับผมขอบคุณครับ
พี่จะกดให้ยับเลยทีมไหนก็มาเถอะ
เอ้ย
เอ
สีเขียวมาไหมมาตีป้อมห้อง
กดให้ยับเลยน้อง
อ
เราหรือเปล่าสีเขียวมาไหมกล้ามาหรือเปล่า
อย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าสีเขียวนี่เขาตอนนี้เขาจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วครับเหมือนเขาเติมอะไรกันมาเยอะหรือเปล่าฮะแบบ
เติมอะไรวะ
ตาแต่ละคนนี่คือลอยแบบ ฟุ้งไปหมดแล้วฮะตอนนี้
ไม่แน่ใจครับต้องเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ครับอ่ะขอตัวแทนฝั่งสีเขียวนะครับกัปตันทีมสีเขียวครับ
ตายแล้ว
ใครครับ
เดี๋ยวพี่ขอแอบดูตรงนี้ก่อนนะ
อันนี้คุณบอสบอสสายเขียวไปไหนแล้วฮะขาประจำผม
แล้วค่อยไปเข้าตอนที่พี่แข่ง
บอส
คุณบอสบอสสายเขียวน่ะ
บอสบอสบอกดับไฟแป๊บนึงฮะดับไฟแป๊บ
เฮ้ยมาแล้วยิ้มมาแต่ไกลเลย
สวัสดีครับคุณบอสเป็นไงบ้างครับช่วงบ่ายเช่นบ่ายเติมมาเต็มอีกแล้วนะฮะโอ้
ยิ้มมาแต่ไกล
โอ
โห
เติมมาม่ายำ
้
ยำยำยังเป็นสีเขียวหัวใจ
ยำ
ยำยำนี่
ธรรมชาติจริงๆ
<laughs> แม้แต่ยำยำยังเป็นสีเขียว
ไม่รู้เขาจะแบบ spoil หรือเปล่าว่าแบบยำยำนี่หมายถึงระวังสีฟ้าโดนยำนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
เออ
<laughs> มันมีความในแฝงมีความแฝงในเอ้ยความหมายแฝงเอ้ยความแฝงหมายเอ้ย
หรือไม่ก็ กำลังยำอะไรอยู่ในถ้วยนั่นแหละครับเดี๋ยวมารอดูนะฮะ
งงแล้ว <laughs> งงแล้ว
โอเคครับคุณบอสบอสมีอะไรจะฝากถึงสีฟ้าไหมครับ
แซวเล่นนะครับแซวเล่น
เอาวะไหนดิ
อะไรครับได้เข้ารอบแน่นอนครับ
เอ้ย
นี่
ทำไมฝั่งนี่ฝั่ง
ตอนนี้แต้ม อ่า
แต้มอะไรครับแต้มใครครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าแต้มเนี่ยถ้าตอนนี้เนี่ยสีเขียวเนี่ยชนะรอบนี้เนี่ย
โอ้ขอ
จะกลายเป็นว่าพลิกกลับมาชนะสีแดงนะอาจจะนะ อาจจะพลิกกลับมาสีแดงนะเพราะด้วย
อ่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเดาๆนะ
ใช่ฮะขอดูที่คะแนนฮะ
เพราะว่า
อ่า
ไม่รู้ดิผมชอบตาคุณบอสมากเลยตอนนี้ตาเขาแบบดูดีมาก
โอ้ยเอาแล้วอย่าจีบกันออก stream ครับไม่ดีครับบางทีมันจะเขินแทนครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยนะครับตอนนี้
จี
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราต้องเข้าห้องใช่ไหมครับ
ครับผมโอเคครับครับ
ยังไง เราต้องเข้าต้องโชคดีใครครับคุณเบนซ์เหมือนของเบิร์ดเครื่องเบิร์ดจะค้าง
ครับ
เดี๋ยวเบิร์ดรีBlueStacks
ได้ครับได้ครับ
พี่ไปหนีไว้ตรงไหนเนี่ยพี่เอาตัวเองหนีไปตรงไหนได้บ้างวะ
ได้
โอเคอันนี้ก็แบบรีทั้งห้องพี่ข้ามไป ที่พี่เล่นดีกว่าใช่ไหม เพราะเราจะมาคอนเทนต์ที่เราแข่งกัน เฮ้ยเบรกนานจังอะ10 นาทีจริงปะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย สีเหลืองมาเจอพี่ พี่เอาตัวเองไปซ่อนไว้ตรงไหนได้บ้างวะ ซ่อนตรงนี้ได้ปะบังใครปะ พี่ปรับอย่างนี้ก่อนแล้วกันให้น้องเห็นแบบนักแข่งทุกคน แล้วพี่ก็อยู่สายล่างอย่างนี้ บิ๊กแดง เออชื่อพี่แม่งเป็นบิ๊กแดงเว้ยน้องแบบบิ๊กแดงบิ๊กแดง เฮ้ย ทำไมภาพมันแบบ ไม่เท่เลยอ่ะไม่หล่อเลยเรา งอเฮียมีแบบยิ้มมองกล้องเลย ไปแข่งดีกว่าฮะ
การเข้ารอบของตัวเองไหมนะครับหรือว่าจะเป็นทีมสีเหลืองที่จะกัน
ครับผม ก็สู้ๆแล้วกันครับ
นี่ สู้ๆนะสีเหลืองหัวหน้าทีมนี่สุดยอดจริงๆ
เกมนี้ครับ
ไปไปไปรอแข่งรอแข่งโอเคมาเดี๋ยวพี่กลับมาที่เดิมอะ
คะแนน
เป็นพลิกเลยครับ
เดี๋ยวพี่เอาไว้ตัวนี้แล้วกันน้องจะได้ดูพี่ตอนพลิก
ซ้ายมือนะครับผม
พี่ต้องอยู่นี่โอเค
เป็นสีแดงเจอสีเหลืองนะครับแล้วเริ่มแบนกันแล้วครับเป็นแบนตัวอย่างไฮยาเตะแล้วก็ตัวอย่างเอาอีไปก่อนครับสำหรับทั้งสองทีมครับ
คือจังหวะนี้จำได้ฮะคือคุยกันไว้เลยว่าแบบฝั่งนั้นอ่ะเขาเล่นอะไรเขาเล่นไฮยาเตะกับอิลูเมีย ตาที่เขาเล่นกับสีเขียวมั้ง เขายิ่งเล่นไฮยาเตะกับอิลูเมียแล้วแบบมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเว้ย ก็เลยคิดว่าเนี่ยเราเอาอ้อยก็ได้เพราะว่าเราเอาอ้อยไปโชว์แล้วไงในตาที่เราเล่นกับสีฟ้าถูกป่ะ
ใครเชียร์ทีมสีแดงก็เชียร์ทีมฝั่งขวาเอ้ยเชียร์ทีมฝั่งซ้ายนะครับถ้าใครเชียร์สีเหลืองก็เป็นฝั่งขวานะครับ
ทันที
ทีนะ
ขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งเลยครับ
ใช่ ยังมีโอกาส ต้องไปรอนับสกอร์และพวก head to head กันอีกทีครับว่า
โอ้โหซูเปอร์แมน กดลิกเตอร์มาตัวแรกครับ
แล้วเริ่มที่จะเลือกตัวมาแล้วครับเป็นตัวอย่างลิกเตอร์ครับผมแต่ตัวที่แบนออกไปเพิ่มเติมอีก2ตัวนั้นก็คือตัวอย่างอิลูเมียและก็ซูเปอร์แมนครับ
ถูกต้องฮะ
ได้จับตัวที่เป็นตัว meta แล้วครับอย่างตัวอย่างริกเตอร์ครับสำหรับในเกมนี้ครับของทางฝั่งทีมสีแดง
โดนแบนไปหลายตาแล้วนะครับลิกเตอร์เนี่ย
ใช่ครับ
เพิ่งเหมือนจะเห็นตาแรก
ต้องครับก็จะ ใช่ครับแล้วจะได้เห็นความป่วนของลิกเตอร์ครับในเกมนี้ครับ
ความโหดของริกเตอร์ ฉันเองบายดิบิ๊ก bindybig
ต้องมาดูว่าฝั่งสีเหลืองจะพลิกมาเป็นตัวอะไรครับตอนนี้มองไปที่ตัวอย่างคลิกซี่ครับ
คิกซี่ว่ะ
ที่สามารถแบบ skill ในการเช็ค ต่างๆได้ครับผม ในการเช็คปุ่มแล้วก็มี skill knock up นะครับแล้ว ultimate ที่ค่อนข้างรุนแรงครับเล่นได้หลายแบบนะครับสำหรับตัวอย่างคลิกซี่แล้วเอามาอีกตัวเป็นตัวอย่างเจ้าปลาหมึกครับนั่นก็คือตัวเครชนั่นเองครับ
กดเลยเว้ย เจ้าปลาหมึก เจ้าปลาหมึกครับ
คุณลิกเตอร์วันนี้เล่นโดยคุณ bindybig นะครับคุณ bindybig นี่โชว์ฟอร์มดีมาหลายตาแล้วนะครับ
ใช่
ตั้งแต่
ใช่ครับผม
ครับ
รอบแบ่งกลุ่มกันเลยตั้งแต่รอบชิงตั้งแต่สีแดงเข้ามาคุณ
ถูกต้อง
bindybig นี่ผมจับตามองตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
รู้สึกจะเป็นตัวพลิกเกม
เฮ้ยเขินอ่ะเขินมากเลยอ่ะ
โอ้ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับในเกมนี้ครับว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนครับตอนนี้ยังเลือกตัวที่2ที่3กันอยู่ครับสำหรับฝั่งสีแดงครับผม
ถูกต้องฮะเป็นตัวพลิก ใช่ครับแต่ bindybig ไม่ได้เล่นนะลิกเตอร์ตอนนี้
คลิกซี่เล่นโดยไก่แจ้ number one นะ number 21 นะครับไม่รู้ใครตั้งชื่อให้เขานะครับผมไก่แจ้
ใช่ครับ
number one ไก่แจ้ number 21นะผมก็งงเหมือนกัน
ใช่ครับ อย่างนี้แหละครับใน ROV นะครับก็จะมีชื่อที่เป็นค่อนข้าง create ครับในหลายๆชื่อนะครับ ก็อย่างคุณคริสเนี่ยก็ถือว่าตั้งใช้ได้ครับคุณคริส
ครูนคริส
ใช่ครับแล้วหยิบมาอีก2ตัวครับเป็นตัวอย่างสลิมแล้วก็ดีแลกครับที่ ตัวค่อนข้าง late game นะมีลิกเตอร์ประคองช่วงต้นเกมได้อยู่นะครับ
ใช่ครับถูกต้อง
แต่จะ late หน่อยสำหรับสลิมแล้วก็ดีแลกครับ
คือตอนนี้แบบยังไม่รู้ว่าเขาจะพลิกอะไรมากันเว้ย
อาจจะต้องพึ่ง item นิดนึงฮะ
ก็แบบพลิกลิกเตอร์มาก่อนที่เป็นตัวต้นเกม
คราวนี้ต้องมาดูว่าทางฝั่งทีมสีเหลืองจะหยิบอะไรมาบ้างครับ
ตัว meta ยืดง่าย เปิดง่าย หนีง่าย ออกง่าย เข้าง่าย <coughs> ล้วง carry ได้ถ้าเล่นดีๆ แบบต้นเกมกลางเกมล้วง carry ได้ดีเลยลิกเตอร์ เขา pick อะไรมาเนี่ย อ้าว อ๋อกำลังคุยอยู่เฮ้ย pick อะไรดีอ่ะนะ
สำหรับสีแดงนี่ถือว่าเล่นดีมาหลายตาติดเหมือนกันนะครับพี่เบิร์ต
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังดวงดีด้วยดวงดีในการได้เป็น first ทั้งสองรอบ
ครับผม
ก็เขาเล่นเออร์โลเหรอวะ
เอาละครับและล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางฝั่งสีเหลืองครับนั่นก็คือหยิบตัวอย่างเออร์เรลมาครับ
จริงๆอ่ะเขาเล่น <coughs>
เออร์เรลนี่คือเป็นตัว fighter นะครับในตำแหน่งไปได้ทั้งตำแหน่ง
คิวกอสยังมีสิทธิ์ลุ้นกว่านะเว้ย
jungle นะครับแล้วก็ตำแหน่ง offlane นะฮะ
เพราะคิวกอสแม่งวิ่งทะลุออกมาได้ทุกตัวอย่างแบบดีแลกอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเลือกเล่นเออร์โลที่มันอึด
สามารถทำ เรียกว่าหลบ skill สำคัญสำคัญได้เลยหยิบมาครับแถมถึกด้วยมี sustain เลือดด้วยครับสำหรับ skill อย่าง Bone Shaper
ใช่ฮะ
แต่เหมือนไม่ได้มา jungle นะครับรอบนี้หรือเปล่าครับพี่เบิร์ต
ต้องไม่แน่ใจครับต้องรอสลับตัวในรอบสุดท้ายอีกทีนึงครับว่าจะเปลี่ยนมาเป็นในตำแหน่ง jungle หรือเปล่าครับ
Blue team's turn to ban.
ให้มีคนมาดูแชทที่ไรนะครับถ้าทีมสีเหลืองแข่งนี่จะเต็มไปด้วยคำว่าลาก้าลาก้านะครับ ตอนแรกก็งงว่าคือ
ลาก้า number one
ใช่ครับเดี๋ยว number two number three four five ครับ ไม่รู้ว่า I love you หรือเปล่านะครับถ้า one two three four five นะครับ
ทีนี้เขาไม่ได้ร้อง one two three four five I love you กันแล้วนะครับพี่เบิร์ต
เบิร์ดไม่อยากจะไปทางนั้นครับเดี๋ยว
one two three four five
กลัวครับกลัวแล้ว
แล้วเขาเล่า
ไม่กล้าชงด้วยว่าร้องว่าอะไรเดี๋ยวจะออกอากาศไป
เขาร้องกันว่ายังไงเนี่ย ทำไม I love you
ผมถึงพี่ชงว่าร้องอะไรผมก็ไม่ร้องครับ
Red team's turn to ban.
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่มาดูตามการแข่งนะครับแล้วก็ FC ของทั้งสองทีมเลยนะครับยังไงก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับว่า จะเป็นยังไงครับในเกมนี้ครับรอลุ้นกันเลยครับในเกมสุดท้ายของวันนี้ครับในช่วงบ่าย ของวันนี้เลยครับ FC เยอะจริงๆครับ
เฮ้ยจริง
คุณลาก้า
FC เยอะผมเพิ่งเข้าไปดู
ใช่ครับ
มีใครส่งเมลมาเลยอ่ะ พี่เปิดเมลไม่เจอเว้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับจะเป็นในรอบของรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ชิงที่3กันนะ ครับ
Blue team's turn to ban.
โดยในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะเป็นการชิงกันระหว่างทีมที่ได้อันดับ1และอันดับ2นะครับขณะที่
โทษ
พรุ่งนี้นะครับในการชิงที่3เนี่ยก็จะเป็นการชิงกันระหว่างทีมที่ได้อันดับ3และ4นะครับไงฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผมและสำหรับทีมที่ 4สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวมี
ทั้ง 4 ทีมเลยครับ
rematch แน่นอนครับผม หลังจากรอบชิงชนะเลิศ
เหมือนจะให้ไป rematch กับทางทีมสโมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งทีมสโมบอกว่าซุ่มซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะฮะ
ทีมสโม
ทีมนี้ค่อนข้างแข็ง
ใช้เวลาการฝึก
ครับผม
หมายถึงแบบว่าเล่นแบบว่าได้แข็งแกร่งอย่างนี้เหรอครับ
หัวแข็งครับผมหัวแข็งคือมีแต่คนดื้อๆครับผม
โอ้โหหัวแข็ง
โอเค
โอ้ยหัวดื้อด้วยครับงั้นเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าทีมสโมสรจะดื้อขนาดไหนนะฮะ
ครับผม
แล้วหยิบมาแล้วครับในส่วนของตัวในช่วงสุดท้ายครับในการ แข่งนะครับ ตัวที่4ที่จะหยิบมาจะเป็นตัวอะไรครับผม
คุณลาก้า number one ครับ ถือว่า น่าจะเป็นคน รับภาระหนักของทีม
ครับผม
เพราะว่ามีคนมาเชียร์เยอะมากด้วย
ใช่ครับ
ลาก้า number one บอกว่าตานี้แพ้ไม่ได้ครับ ตานี้ต้องชนะเท่านั้น
ใช่ครับถ้าแพ้ก็ลาก่อนครับจากลาก้ากลายเป็นลาก้อนไปเลยฮะ
คนที่ไหนเนี่ยทำไมพูดเนิ่อจังครับ
ลาก้า อยู่ดีก็หลุดไปกาญจนบุรีเฉยเลยครับเพื่อเป็นเนิร์ดแทน
อืม
<laughs> โอเคครับแล้วเรื่องมาแล้วครับเป็นตัวอย่างเฟนิกซ์ครับสำหรับทางลาก้านะครับตอนนี้มาดูใน2 pick สุดท้ายครับของทางฝั่ง red ทีมสีแดงกันบ้างนะครับ ว่าจะเริ่มเป็นตัวอะไรครับ
คือตอนแรกอะคิดว่าเขาเอาเออร์โลป่าด้วยนะ
กำลังเล็งไปตัวอย่างด้วงครับหรือที่ชื่อว่าคลิกแนกนะครับ
แล้วเอาฟินิกไปยืนเลนแต่แบบเฮ้ยฟินิกยืนเลนเหรอวะ ทำไมเขากล้ากดฟินิกขึ้นมาแบบงงอะ
มีคุณคุ้นคิดแล้วก็อาจจะต้องเลือกคลิกแนกมาด้วยครับ
ใช่คลิกแนก
คุณคลิกกับคลิกแนกฮะ
กับวันเดอร์
อ้าว
แล้วกำลังดูมาเป็นตัวอย่าง Wonder Woman ครับ
ทำไมผมรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะตึงครับพี่เบิร์ต
ใช่ครับได้กลิ่นอายความตึงเครียดไหมครับ
กดทาร่ามาเว้ย ข้ามไปเข้าในเกมดีกว่าพี่ว่ามันเดี๋ยวมันจะนานเกิน
ที่จะเข้าเป็นในอันดับหนึ่งทับกันก่อน แหน่งกันเล็ก
คือแบบว่าตานี้เนี่ยที่ดูแบบ ฟังเขาอะ คือตาที่เราเปิดตาแรกที่สู้กับสีเขียวสีเขียวอะกดตัวที่แบบถึกๆมาเต็มเลยเว้ย ซึ่งทีเนี้ยฝั่งเราก็เล่นยาก เขาก็เลยแบบกดแต่ตัวถึกๆมาแต่ตอนนี้คือเรามีคีแนกไงที่ทำ damage เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดอะแล้วตัวต้นเกมเขาก็เหมือนกับตัว damage ก็มีแค่เออร์โลกับคิกซี่อะฮะ
เล็กน้อยครับ
ซึ่งแบบมันเล่นยากตอน fight อะ
เนื่องจากว่ากลัวจะต้องลาก่อยครับเลยต้อง
นั่นคือแบบไปเล่นป่าอย่างเงี้ย
ข้างแล้วครับจังหวะนี้ครับ
เอ้ยอะไรเนี่ย
first blood ตัวอย่างเออร์เบิลไปได้ครับโดยมี
ภาพแตกอีกแล้ว
skill ปิดป้อมของทางคุณคิดและจังหวะนี้พยายามปาหอกไปโดนตัวอย่างปลาหมึกครับเกือบเสียบเป็นปลาหมึกย่างแล้วครับจังหวะนี้ครับ
ภาพแตกอีกแล้วฮะทุกคนไม่นะ บางหอกฮะแล้วจังหวะนี้ยังไง ปลาหมึกยาก
จากคุณมิกซี่ครับ
Minions will be deployed
กิกซี่ฮะต้องเปิด skill หนึ่งเพื่อมาเคลียร์ creep ครับ
ยังพยายามเดินเกมอยู่ครับสำหรับทางฝั่งทีมสีแดงครับผม
ใช่
โอ้โหโดนกดดันอย่างหนักและจังหวะนี้โอ้โหคิกแดกกระโดดเข้าไปคนที่ตายไปนั่นคือตัวอย่างบอสครับ
โอ้ คิกแนกฮะได้ยินคำว่าคิกแนกไหมครับน้องๆ
โอ้โหดักพุ่มได้สวยมากครับจังหวะนี้ครับของทางฝั่งตัวอย่างคลิกแนกไบดิ้งบิ๊กครับและจังหวะนี้เดินไปต่อในตัวส่วนตัวของตัวสปริตเซนติเนลครับโดยลาก้าเปิดแล้วจังหวะนี้เป็นการดวลกันระหว่างด้วงกับ
ไบดี้บิ๊กใช่ไบดี้บิ๊ก BindyBig ฮะเรียกได้สองแบบครับ นั่นคือแบบแม่งมาชนตรงนี้ไว้แต่แบบเขาแม่ง
จิงจอกครับแล้วใครจะเป็นผู้ชนะลิกเตอร์เปิดมาอัพเดอร์ฮันเตอร์มาใส่ตัวลาก้าแล้วจังหวะนี้เพื่อพยายามมาซ้อนโดยเพชรแต่ damage ที่เติมมาจากฝั่งด้วงมันแรงเหลือเกินแล้วตายไปครับแล้วปลาหมึกก็นอนไปตามครับปลาหมึกใน
ดวงกับจิ้งจอกดีนะไม่เรียกแมลงสาบพี่ เรียบร้อยฮะมีแต่ว่า damage ใช่ โห double kill ว่ะ
ชุดฉลามครับ
นี่คือแบบ kill ไปสามตัวแล้วคือแบบ
นอนไปแล้วครับ แล้วเป็น double kill ด้วยครับผมของทางตัวอย่าง ตัวอย่างด้วงครับผม
ใช่ครับตัวอย่างด้วงครับ
โอ้โหแล้วดีแลกฉีดเข้าไปพลังอาบูเกตครับจังหวะนี้ครับ สกอร์ kill ตอนนี้4-0 kill ครับเป็นสกอร์ขึ้นนำของทางฝั่งทีมสีแดงนะครับผม
จริงๆแค่ขึ้นไป4 ตัวกับได้มังกรก็นำเยอะเลยนะ
ยังไงฝากทุกคนเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ
สำหรับแบบแข่งอะน้อง ก็ตึงแล้ว
โอ้โหตอนนี้ยังเกมยังทรงๆอยู่ครับ
ตัวทีมสีแดงเขาเล่นดีครับ
การเงินตอนนี้ห่างกันอยู่ที่ประมาณเกือบ 1,500 โกนะครับ
<coughs> กี่นาทีแล้ววะ
โอ้แล้วพยายามเคลียร์และคิงแนกมาจังหวะนี้โอ้โหโดดใส่ตัวอย่างทิกซี่เจ็บมากๆครับแล้วจังหวะนี้จะดึงไหมแล้วเซอร์ออฟทูธออกไหมไม่ยังไม่ออกครับโอ้ต้องเสีย
2 นาทีเหรอ3 นาที4 นาที
ultimate แล้วสำหรับทางคลิกซี่อย่างบอสครับ
เอ้ยมีหน้าพี่อยู่ตรงนี้ด้วยว่ะชิบหายแล้วโอเคเอ้ยโทษโทษโทษครับ
ด้านบนจังหวะนี้กาเซียบอสก็ดวลกับเซมากุเตะครับ
เดี๋ยวพี่มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน
แต่มากุเตะเลเวล4แล้วก็จะมี skill อย่าง
ดูหน้าพี่ตอนแข่งแล้วกันนะดูหน้าพี่ตอนแข่งไว้นะน้อง
ตัวอย่าง skill แบบรีเลือดนะครับแล้วจังหวะนี้ลาก้ามา
<coughs> เสยผมทีนึงฮะ
gank ตัวอย่างกาเซียบอสต้องกด retaliate หลบไปเลยแต่กิ้งเข้ามาของลาก้าจังหวะนี้พยายามจะ
เรียบร้อยฮะกาเซียบอย ต้อง flicker โอ้โหพยายามไคเข้ามา
kite อยู่ พยายามจะ kite แล้วเปิด ultimate โอ้โหเข้าไปเกือบปิดสกอร์ได้เหมือนกันฮะ
เปิด ulti เสียดายนะที่เขาเปิด ulti แบบว่า พลาด แต่ก็ปิดสกอร์ไม่ได้อยู่ดีเว้ย
โอ้ยังเกือบได้ครับแต่ยังไม่ตายครับขาด damage ไปนิดเดียวครับแล้วพยายามกดดันที่เลนบนต่อครับแต่ป้อมยังไม่ถึง5นาทีมันก็จะตีลำบากนิดนึงครับ
ใช่
สำหรับลาก้าครับ
โอ้ยโทษ โอ้ย เป็นหวัดเฉยเลย
คุณคิดจังหวะนี้โอ้โหพยายามจะพุ่งใส่ตัวอย่างปลาหมึกดวงพยายามจะตามมาแต่ Metamorphosis ของหมึกสวนไปจังหวะนี้คุณคิดถึงกับเซแล้ววาซาบิปาหอกเข้าไปเสียปลาหมึกแล้วจังหวะนี้ทาร่าพยายามจะหนีแล้ว damage โถมไปใส่ทาร่าอย่างเยอะโอ้โหแล้วตายไปเลยครับสำหรับทางเซมากุเตะครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหฉีดกลับไปได้คิกซี่ด้วยของทางลินเซ่ฉีดอย่างสวยแล้วจังหวะนี้กดแข็งของทางฟินิกซ์แล้วยังไงต่อยังโดนต่อไหมแล้วตามเป็น
โอ้โหเปิดที่สวยมาก ultimate แล้ววะ
ultimate เลยครับของทางตัวอย่างคลิกแนกที่เล่นโดย Binding Big ครับ
บิ บิบายดี้บิ๊กใช่ใช่บายดี้บิ๊กได้ BindyBig หรือบายดี้บิ๊กนะครับ
โอ้โห ขึ้นนำหนักแล้วครับตอนนี้สกอร์นำเป็น 7-0นะครับ
ใช่นำหนักมาก ถูกต้องครับ
โอ้โหถือว่ากดดันได้สวยเลยครับ
โอ้ยยิ้มอะไรอ่ะไม่ใช่คนนี้ยิ้มอะไรไม่รู้
สำหรับทีมสีแดงครับผม ลิกเตอร์ยังอยู่ในพุ่มโอ้โหแต่กระโดดเข้ามาทุบจังหวะนี้ยังถอยออกมาได้ครับสำหรับกาเซียบีครับ
ออกมาได้วะ
ด้านล่างเออร์เล่าไก่แจ้ number one คุณคิดยังพยายามดึงอยู่
กาเซีย บิ๊ กกาเซียบอสครับกาเซียบอส
แล้วยังไงเคลียร์ creep ได้ก่อนครับแล้วเอาตัวนกไปด้วยจะได้ไหมจังหวะนี้
ข่มขู่ข่มขู่ ข่มขู่นี่คือแบบเตรียมได้เต็มที่อ่ะรู้ป่ะ
ต้องถอยเลยครับสำหรับตัวอย่างเออร์เล่าครับ
แต่คือแบบก็ไม่เอาป้อม
ป้อมยังไม่5 นาทีแต่ตีกันแรงเหลือเกินครับ แล้วจะได้ป้อมเลยไหมคิดว่าน่าจะได้แล้วครับสำหรับป้อมตัวนี้แล้วไหลต่อไปที่มังกรด้วยครับสำหรับทางฝั่ง
น่าจะลิมตีแรงมากเลย ไหลต่อไปที่มังกรนะ
red team ครับหรือทีมสีแดงนั่นเองฮะ โอ้โหเราได้มังกรอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้โหค่อนข้างคุมเกมอย่างอยู่หมัดครับตอนนี้สำหรับทีมสีแดงครับกดดันทีมสีเหลืองอย่างมากครับตอนนี้
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
เริ่มกินพื้นที่ไปทีละป้อมทีละป้อมแล้วครับ พยายามมาโซนบริเวณ Spirit Sentinel หรือตัวมังกรเล็กนี่เองครับที่ทาร่ากำลังตีอยู่ และจังหวะนี้โอ้โหด้วงมาโดดแรงเหลือเกินแล้วเปิด
โหแรงมาก
Metamorphosis สวนเข้าไปน้ำสาดสาดน้ำใส่ลิกเตอร์ Mark of the Hunter ไปโซนแนวหลัง
น้ำสาดสาดน้ำใส่
damage มันแรงเหลือเกินแล้วยังไงคิกซี่โอ้โหแต่ทาร่าก็เจ็บแล้วเอาบูเก็ตจังหวะนี้ทาร่าต้อง ultimate แล้วกระโดดออกมาเลยครับแล้วต้องเสีย
อืม โอ้ทาร่าเกือบตายอ่ะอย่างเงี้ย
flicker แล้วสำหรับสลิมจังหวะเมื่อสักครู่คอยยาไปตามยิงตามทำ damage นะสำหรับตัวอย่างวาซาบิครับ แล้วจังหวะนี้จะกระโดดไหมโอ้โหแล้วที่ไม่โดดครับ
ดูดิยิ้มอะไรไม่รู้อ๋อ
โอ้โหกดดันทุก
จำได้นะตอนนี้เหมือนกับยิ้มว่า <laughs> ดูดิเขาถึงกับต้องแบบปล่อยแบบใช้ skill สองหนีออกไปเลยนี่แค่บินโฉบโฉบขู่ๆแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย
ทางแล้วครับตอนนี้ป้อมบนก็เอา creep เข้ามานะครับเพื่อตีป้อมครับสำหรับการเซียบอสครับ แล้วได้ป้อมไปถึงครึ่งหลอดแล้วจะแตกเลยด้วยไหมแตกเลยครับจังหวะนี้ครับแล้วคนที่เข้ามาต่อนั้นเป็นตัวอย่างคุณคิสครับพยายาม Razor of Truth เข้าไปจะเปิด ultimate ไหมยังไม่เปิดแล้วยังไงลิกเตอร์ยังเล่นอยู่คนเดียวโอ้โหแต่เขามากันถึง3คนพยายามเข้าพุ่มมีเพื่อนมาซ้อนไหมจังหวะนี้สำหรับการเซียบอส ยังถอยออกมาได้ครับ แล้วด้านล่างจังหวะนี้เป็นการ gank ระหว่างเออร์ลอต้องกด ultimate เพื่อหนีเลยครับหนี damage ของทางตัวอย่างด้วงครับโอ้โหและไหลมาถึง blue buff ของทางฝั่งทีมสีเหลืองเลยครับ ตรงกลางมีอะไรเกิดขึ้นครับเปิดโอ้โห moonwalk เข้าไปจังหวะนี้ยังไงแล้วตายไปครับสำหรับตัวอย่างคลิกซี่ครับเมื่อโดนคิกแนกเข้าไปเต็มๆอย่างนี้ก็นอนสิครับ
อืม เพราะตัว damage เขาจริงๆแล้วมีแค่สองตัวเว้ย
โอ้โหเดินเกมอย่างหนักหน่วงเลยครับตอนนี้ครับทีมสีแดงครับ
และฟีนิกซ์อ่ะมันไม่เกิดแล้วอะฟีนิกซ์อะมันต้องอาศัยของอย่างมากอะเวลาแบบจะเข้า fight อ่ะ และต้นเกมมันทำ damage ช้าฮะ
พยายามฟาร์มอยู่ครับสำหรับลาก้าแล้วหูเกือบโดนแย่ง buff แดงครับให้แย่งไปนี่โอ้โหเสียหายหนักครับ
ใช่ฮะ
แล้วดัน creep มาบริเวณเลนกลางแล้ว
เพราะว่าตอนเนี้ยจำได้ว่าแบบคุยกันแล้วว่าตอนเนี้ยเกมมันนำโด่งแล้วเราจะต้องแบบคุมป่าเขาแล้วอะคือแบบมันคุมมันนำขนาดว่าคุมป่าเขาได้สบายมาก
น่าจะได้ป้อมเลนกลางไปด้วยครับสำหรับทางฝั่งทีมสีแดงช่วยกันตีแล้วจังหวะนี้เทชพยายามจะมาช่วยแล้วโอ้โหแต่เปิด ultimate ช้าไปหน่อยครับกันไม่ทันเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้ตอนนี้โดนดัน creep ทุกทางเลยครับสำหรับทีมสีเหลืองครับดีแลกเปิด Genesis อย่างลิกเตอร์ครับ เข้ามาชักดาบหนึ่งทีแล้วก็ถอยออกไปครับ โอ้เซมากุเตะโดนกดดันเหมือนกันโอ้โหแต่หอกจังหวะนี้ก็เกือบโดนครับ
โอ้โหเปิด ulti คีคลิปเดี๋ยววะ
ดีแลกเปิด Genesis Barrier ครับแล้วทำ damage ใส่ป้อมโดยตรงแล้วได้ป้อมไปแล้วครับ แล้ว Genesis Blast ไปอีกรอบโอ้โหบอสเกือบตายครับ
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ นี่แค่แบบจิ๊ดเดียว
บอสยังไม่กลับบ้านนะครับ โอ้โหแล้วปลาหมึกโดนเสียบด้วย หอกอีกแล้วครับหอกแม่นเหมือนกันนะครับสำหรับทางวาซาบิครับ ยังบวกกันอยู่ครับตอนนี้ โอ้โหกดดันอย่างหนักครับกดดันได้ดีเลยครับสำหรับทางฝั่งทีมสีแดงครับ กดดันฝั่งสีเหลืองให้ต้องล่นถอยไปครับแล้วไปเปิด Dark Slayer ต่อเลยครับสำหรับทางฝั่งทีมสีแดงครับ ตอนนี้ Dark Slayer อยู่แล้วเขาเห็นกันแล้วเซมากุเตะแต่มาไม่ทันครับ
มาไม่ทัน
โอ้โหไม่ทันจริงๆครับตอนนี้ ต้องรับอย่างใจเย็นแล้วล่ะครับของทางทีมสีเหลืองนะครับและหาโอกาสดีๆที่เพื่อจะสวนครับการเงินห่างกันประมาณ7,000 โกได้ครับ
ใช่แล้วก็ต้องใจเย็นมากด้วยนะ
ครับผมสถานการณ์เป็นไงบ้างครับพี่เบิร์ต
สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างตึงเครียดเลยครับโดนสีเหลืองโดนกดดันอย่างหนักครับ ลาก้ายังโดนกดดันอยู่แล้วป้อมตอนนี้เสียไปหลายป้อมมากครับแต่ทีมสีเหลืองแล้วจังหวะนี้หอกเข้าไปโดนแล้วมีคนที่โดนดึงกลับมานั่นคือตัวอย่างปลาหมึกแล้วเปิด
โหดูดึงกลับว่ะ
ultimate Metamorphosis แต่ตำแหน่งก็ position ก็ไม่ค่อนข้างไม่ดีครับแต่เราทางมิกซี่แล้วโดนเก็บ
ใช่
damage จากทางตัวอย่างลิกเตอร์ไปแล้วครับ
โดน damage เยอะมาก
ครับผม ขออภัยกับการไลฟ์สดด้วยนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เป็นถ่ายทอดสดผ่านทาง
position ไม่ดี
Discord นะครับผม
ไปส Discord
ครับผม
เนื่องด้วย stream มีปัญหานิดนึงนะครับ
ใช่
ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ใช่ครับแล้วตอน แล้วยังไงต่อยังจะลุยต่อครับแล้วปิดป้อมเลยจังหวะนี้พร้อมกับ Genesis Barrier ของทางตัวอย่างดีแลกแล้วป้อมกลางไม่น่าจะมีปัญหาไหลมาเรื่อยๆแล้วพร้อมกับเด็กมอนเดสเตอร์ที่บริเวณเลนล่างมาอีกครั้งแล้วน่าจะได้เลนล่าง
อือหือ
Genesis Blast ไปอีกรอบหนึ่งเพื่อโซนกดดันโอ้โหแล้วโดนกดดันอย่างหนักครับสำหรับทางลาก้าครับ และทีมสีเหลืองทีมสีเหลืองยังไงต่อทีมสีเหลืองจะพยายามอยู่จะเปิด Metamorphosis ไหมยังมีหรือยังมีแล้วแต่ไม่ได้เปิดโอ้โหรอดไปก่อนแล้วสำหรับตัวอย่างเคลชครับแล้วโดนกดดันมาจังหวะนี้จะจบบ้านเลยไหมสำหรับทีมสีแดงทีมสีแดงเข้ามาแล้วจบบ้านไปเรียบร้อยแล้วครับในเกม
โอเอเลยนี่หว่า โอ้โหเป็นจบบ้านไปที่เรียบร้อยคิงแหนกนี่โหจริง
ที่ นี้ครับโอ้โห โดนกดดันแล้วจบบ้านทันทีครับจากทีมสีแดงครับผม
โอ้โห
เป็นชัยชนะนะครับของทีมสีแดงในเกมสุดท้ายนี้ครับต้องขอแสดงความยินดีกับทีมสีแดงด้วยนะครับที่
ๆขอบคุณครับ
ได้ผ่านเข้าสู่รอบในอันดับที่1ครับ
โอเคครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับ10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปผลคะแนนกันนะครับ
โอเคฮะมันก็จบแล้วฮะมันก็ไม่มีอะไรมากซึ่งแบบทีมสีแดงชนะ3ตาติดแล้วก็ เข้าไปรอบชิงฮะชิงที่หนึ่งอีกทีหนึ่งชิงกับสีเขียวฮะ ต้องแข่งอีกรอบเพื่อว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งที่แท้จริงเนอะเพราะอันนี้มันเหมือนกับแข่งแบบวนเพื่อเก็บแต้มเฉยๆฮะโอเคขอบคุณนะ